คนที่ขับเบนซ์นะครับแล้วมีระบบ Burmester อยู่ภายในแล้ว เคยสังเกตไหมครับ บางคนก็พอใจกับการใช้งานนั้น แต่บางคนก็จะมาอัปเกรดใหม่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเสียงเนี่ยการรับรู้ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน และถ้าเกิดเราลงลึกลงไปเนี่ยลำโพงใน Burmester แบบคันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างธรรมดา ฉะนั้นเราสามารถอัปเกรดคุณภาพเสียงให้ดีขึ้นด้วยลำโพงตรงรุ่นแบบนี้ และคันนี้ครับเพิ่ม DSP Amp ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รางวัล EISA Award สองพันยี่สิบห้า ด้วยครับ สวัสดีครับ ผมป๊อปจาก HummingCarStudio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรดคุณภาพเสียงใน CLS 53 คันนี้ เรียกว่าช่วงนี้เบนซ์มาแรงทีเดียวนะครับ คอนเซ็ปต์ง่ายๆของการอัปเกรดเครื่องเสียงนะครับ คือเราต้องทำงานแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟการเลือกอุปกรณ์เราจึงคัดพิเศษ เลือกพิเศษ หาแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ยุโรปเพราะว่าเขาชำนาญในการติดตั้งรถยุโรปโดยเฉพาะฉะนั้นคันนี้ก็เลยเลือกเปลี่ยนลำโพงของ Focal นะครับที่เป็นซีรีส์สำหรับเบนซ์โดยเฉพาะและนี่คือ DSP Amp ครับและไฮไลท์ของเขาคือนี่คือคันแรกนะครับที่มีการใช้ DSP Amp รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ได้รางวัล EISA Award สองพันยี่สิบห้า ในกลุ่มของ DSP Amp บนรถของ Helix ที่เป็นซีรีส์ใหม่ครับเขาใช้ชื่อว่า Next นะครับ วี เอท Ultimate ครับ แล้วมาพร้อมกับอีกหนึ่งผลรางวัลก็คือตัว DSP ตัวควบคุมเนี่ยชื่อว่า พี ซี ยี่สิบหก นะครับที่เป็นตัวคอมพิวเตอร์ในการปรับควบคุม ซึ่งคันนี้ถูกเอามาใช้พร้อมกันในการสร้างคุณภาพเสียงใหม่ให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมพร้อมกับชุดลำโพงทั้งรุ่นของ Focal มีซับวูเฟอร์ขนาด สิบ นิ้ว แล้วก็นี่ครับ กล้องบันทึกตัวท็อปของ Thinkware ยู สามพัน ครับ ภายในทั้งหมดของรถคันนี้ครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเปลี่ยนเครื่องเสียงแบบชุดใหญ่แบบกล่องข้างหน้าที่ผมโชว์เมื่อสักครู่นะครับ เพราะทั้งหมดเนี่ยในห้องโดยสารน่ะจะเป็นการติดตั้งแบบตรงรุ่นและเข้ารูปตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับ คือคอนเซปต์หลักๆของการทำรถยุโรปคือต้องตรงรุ่น ฉะนั้นการเลือกแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ยุโรปด้วยกันเนี่ยมันก็คือจะ match กันมากที่สุด อย่างเช่นตรงนี้เอาง่ายๆครับลำโพงเนี่ยถูกเปลี่ยนหมดแล้วนะครับลำโพงถือว่าเป็นหัวใจสำคัญข้อแรกเลยก็คือว่าหลายๆคนที่ใช้อย่างคันนี้ Burmester ก็จะรู้สึกว่าโอเคมันต้องเป็นเครื่องเสียงที่ดีถูกไหมฮะลำโพงต้องดี แต่จริงๆแล้วลำโพง โอ อี เอ็ม มันไม่ได้มีความโดดเด่นเลยคือเดี๋ยวผม insert ภาพขึ้นมาคือลำโพง โอ อี เอ็ม กับลำโพงใหม่เนี่ยเรียกว่าคนละเกรดเลย ก็คือลำโพง โอ อี เอ็ม มันไม่ได้แบบมี character tone ที่ดีหรอกครับ มันก็คือใช้งานได้นะครับ แต่ลำโพงใหม่ที่เปลี่ยนลงไปแล้วเนี่ยคือลำโพงเกรดคุณภาพสูงของ Focal ที่ดีไซน์สำหรับเบนซ์โดยเฉพาะ เป็นรุ่นที่ผลิตในฝรั่งเศสครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดเสียงความแบบเสียงกลางเสียงร้องเสียงแหลมมันจะไพเราะแตกต่างจากเดิมสิ้นเชิง แต่ติดตั้งลงตำแหน่งเดิมทั้งหมดได้เลย จริงๆแล้วใน Burmester ถามว่าพอเห็นจากภาพเนี่ยลำโพงอาจจะไม่เด่นถูกไหมครับ เพราะจริงๆแล้วหัวใจของของระบบเสียงก็คือคันนี้มีแอมป์ครับแอมป์อยู่ด้านหลังซ้ายนะครับก็คือเขามีแอมป์ที่เอามา adjust แล้วว่าโอเคลำโพงดอก standard จำนวนดอกประมาณนี้มันต้องทำงานและมี equalizer ยังไงให้มันเหมาะสมกับการเลือก preset ต่างๆที่อยู่ในหน้าจอกดเล่นต่างๆ แล้วเสียงมันปรับ นั่นคือหัวใจของการทำให้เสียงดี ที่ไม่ใช่ลำโพงฉะนั้นเราเปลี่ยนลำโพงก่อนเนี่ยเรียบร้อยแล้วลำโพงติดตั้งลง center นะครับคู่หน้าคู่หลัง บูฟเฟอร์ซ้ายขวาครบจริงๆแล้วจบแล้วเสียงดีกว่าเดิมไปสิ้นเชิงนะเพียงแต่ว่าคราวนี้คือพอเราเปลี่ยนลำโพงใหม่แล้วครับเราอยากจะสร้าง character tone ที่มันแบบสมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วของเดิมกับลำโพงใหม่ก็ match กันในระดับหนึ่งทีนี้ลูกค้าก็เลยอยากจะอัปเกรดขึ้นมาก็เลยเลือกใช้ DSP Amp ของ Helix ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด V Eight Ultimate ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รางวัลล่าสุดจาก EISA Award ด้วยครับก็คือคันนี้ใส่ของรางวัลที่ได้ EISA Award ปีล่าสุดสองชิ้นก็คือหนึ่งก็คือ V Eight Ultimate กับตัวซอฟต์แวร์ พี ซี ทู ที่ผมเปิดให้ดูลำดับต่อไปนะครับทีนี้ก็คือการติดตั้งเนี่ยแอมป์ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ในการสร้างเนื้อเสียงกำลังขับและคุณภาพเสียงใหม่ออกสู่ลำโพงเป็นการติดตั้งแบบตรงรุ่นเช่นกันนะครับตัวปลั๊กตรงรุ่นนะครับเป็นของ Match เขาเองเลยครับก็คือคือจริงๆ Match Helix เอ่อ Black มันเป็นเจ้าของด้วยกันครับก็คือเป็นแบบตรงรุ่นในรถยุโรปเสียบปุ๊บจบไม่มีการตัดต่อสายไฟแม้แต่เส้นเดียวฉะนั้นพอเสียงมาสู่ระบบเครื่องเสียงเนี่ยเราก็ต้องมาทำการเปิดด้วยคอมพิวเตอร์ครับ อันนี้คือเวอร์ชันใหม่ครับ DSP พี ซี ทู หก หก ก็คือเนี่ยครับเป็นซอฟต์แวร์ในการจัดการเรื่องของการ setup ระบบเสียงใหม่ทั้งหมดนะครับก็คือคันนี้สองตัวนี้ได้รางวัลล่าสุดจาก EISA Award ที่เป็นสุดยอดนวัตกรรมเทคโนโลยีสำหรับรถที่เขาเรียกว่าเป็นรางวัลจากในเขตของยุโรปทำขึ้นมาฉะนั้นผมก็เลยเอาสินค้ารุ่นใหม่เนี่ยมาใส่ในรถคันนี้เลยนะครับเรียกว่าอะไรใหม่สุดหรือเจ๋งสุด top สุดเนี่ยผมอยากนำเสนอให้ลูกค้าเราใช้แน่นอนนะครับอันนี้คือรูปแบบของการใช้คอมพิวเตอร์แบบง่ายๆไวครับก็คือมีฝั่ง Input แหละ นะครับเราเอาขาออกจากแอมมาเข้าฝั่งนี้นะครับแล้วเรามา adjust ความเอ่อความถี่ใหม่นะครับจัดระบบใหม่ส่งออกมานะครับสู่ output ความหมายนั้น output ถูกออกแบบเป็นแบบลำโพงเนี่ยเราสามารถ adjust ได้ละทีนี้วิธีการ adjust เสียงของเราก็จะเปลี่ยนรูปแบบคือแทนที่เดิมทีรถคันนี้มีแปดนิ้วที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนย่านเบสนะครับแต่คันนี้เพิ่มซับวูฟเฟอร์ขนาดสิบนิ้วทางด้านหลังด้วยเพื่อเติมความแน่นลึกนุ่มของ sub ที่มากกว่าเป็นแปดนิ้วทางด้านหน้าทีนี้เราก็จะจัดความถี่ใหม่นะครับโดยที่เราสามารถจัดแบบนี้สมมติผมลองเปิดสักความถี่หนึ่ง ผมเปิดให้ นะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดพี่ไนท์ดูครับผ่านบลูทูธง่ายๆเลย ตรงนี้เราสามารถ adjust ได้ครับผมปิดคู่หน้า คู่หลัง center ดังอยู่ผมปิด ที่เห็นต่ำๆเนี่ยคือวูฟเฟอร์นะผมเล่นกัน อันนี้ แต่ว่าข้างหลังยังอยู่ นิดนึงเพราะว่าข้างหลังคือ surround ครับ surround เราไม่ได้เปลี่ยน นะครับ เนี่ย surround ผมไม่ได้เอาเข้าในระบบเพราะว่าจริงๆแล้ว surround อยู่ด้านหลังอ่ะมันอยู่ไกลมากครับ ไปเพิ่ม DSP Amp รุ่นสูงก็จ่ายตังค์โดยที่ก็ไม่จำเป็นนะครับลำโพงหลังก็ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำเซตหน้าที่เป็นเซตหลักของเราให้เราแบบคุณภาพสูงดีกว่าฉะนั้นตรงนี้พอเราเปิดเราก็เปิดบูฟเฟอร์ได้ เราเอาบูฟเฟอร์เนี่ยมาทำเป็นเสียงร้องย่านต่ำได้แล้วนะครับแต่ซับบูฟเฟอร์ก็ยังอยู่นะเดี๋ยวผมพาดูอันนี้คู่หน้า Center คู่หลัง เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยครับเราสามารถปรับควบคุมจากในนี้แล้วก็มีตัวซับวูเฟอร์นะครับทางด้านหลังตัวหนึ่งฉะนั้นเราทำให้คุณภาพเสียงโดยรวมของลำโพงดอกใหม่เนี่ยที่เราเปลี่ยนแปลงเข้าไปเนี่ยได้ character โทนความไพเราะที่ match กับรถคันนี้ได้มากยิ่งขึ้นด้วยการปรับจูนแบบนี้ อันนี้ผมไปดูคร่าวๆว่าผมมี อี คิว ด้วยนะมีทำร้อยแล้วครับ อันนี้คือสายจูนที่ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ แต่ว่าด้วยเป็นเทคโนโลยีแอมรุ่นใหม่สังเกตครับนี่มีโลโก้ด้วย Audio Tech Fisher นะ อันนี้เขาให้มาเลยเนาะ เพราะว่าตัวนี้ DSP Amp ตัวนี้มีพอร์ต ยู เอส บี ซี อยู่แล้วที่เอาไว้ต่อเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อปรับจูนเมื่อกี้ และนี่ครับความสามารถที่หลายคนอยากได้ ก็คือพอเราเสียบ ยู เอส บี ซี เข้ากับสมาร์ทโฟนเราครับ คือเดิมทีเนี่ยผมต่อเป็นบลูทูธเข้าไปนะครับจากสมาร์ทโฟน ทีนี้สังเกตไหมครับ ผมเปลี่ยนจากบลูทูธ ให้มาเป็นตรงนี้ครับ อันนี้ใช้คำว่า perfect stream ก็คืออันเนี้ยเรากำลังเล่นเป็น ยู เอส บี Audio ครับ เป็นการยิงคุณภาพเสียงดิจิตอลทั้งหมดของเราเนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีการ compress ไปเลยปิ้วแล้วไปทำงานที่แอมเลย ฉะนั้นมันจะให้โทนเสียงที่เรียกว่าเรียกว่าสมบูรณ์กว่าการที่เราวิ่งไปผ่านรถยนต์ พอรถยนต์เนี่ยยังต้องผ่านตัวประมวลผลออกไปหาแอมรถแล้วก็มาหาแอมใหม่ถูกไหมครับ ฉะนั้นมันก็จะมีการสูญเสียบางช่วงความถี่หรือ character เสียงบางอย่างออกไป ทีนี้ถ้าเราอยากให้ชุดเครื่องเสียงเนี่ยมันเปล่งประสิทธิภาพได้มากขึ้นเนี่ยเราสามารถเล่นตรงแบบนี้ไปได้ ฉะนั้นพอเรากำหนดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเสียงที่เกิดขึ้นน่ะมันจะไม่ได้ผ่านตัวรถยนต์ผมลองรีนะ ขออนุญาต เนี่ย ผมเอา volume ลดนะ เพิ่ม ลดมองจากด้านหน้านะ เพิ่มลดเนี่ยไม่มีผลเลย เพราะ volume อยู่นี่ นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเรามีทำ volume พิเศษให้แล้วครับตัวนี้ของลูกค้ามีตัว controller เล็กๆ เอาไว้หมุน มันจะ linear กว่าแบบเพิ่มลดแบบน้อยๆได้นะครับฉะนั้นแปลว่าอย่างเงี้ยมันทำให้ความถี่เสียงเนี่ยออกไปหาตัวแอมได้เต็มคุณภาพ เสียงจะออกสู่ลำโพงได้มีความใสชัดไพเราะเต็มละเอียดที่มากกว่าครับ แต่คราวนี้ลูกค้าไม่ได้ต่อเพียงแค่ ยู เอส บี อย่างเดียวนะครับ พอดีเขาก็อยากเล่นหลากหลายแบบ ก็เลยมีการเพิ่มตัว อะแดปเตอร์ Bluetooth ที่เป็นเวอร์ชันสอง Bluetooth เอช ดี ของตัว Helix ที่เป็นซีรีส์รุ่นใหม่มาพร้อมกันเลย ก็ติดตั้งใส่ลงเรียบร้อยครับที่มีเสาอากาศด้านหลัง ก็บางครั้งอยากเล่นบลูทูธตรงไปแอมก็สามารถเลือกเล่นได้หรือว่าคันนี้ให้อิสระในการเลือกเล่นได้หลากหลายแบบ อยาก standard เล่นผ่านวิทยุเดิมง่ายๆครับรถปกติก็ทำไปนะครับหรืออยากจะ advance เล่นแบบเต็มคุณภาพเล่นบลูทูธตรงไปหาแอมหรือเป็น ยู เอส บี Audio ก็สามารถทำได้ครับ เครื่องเสียงจัดเต็มไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนโครงสร้างให้แข็งแรงหรือลดเสียงภายนอกเพิ่มขึ้นเนี่ยบางทีความถี่มันก็สูญเสียไป คันนี้มีการติดแผ่น damp ที่ประตูหน้าหลัง สี่ บาน เลือกใช้เกรด high-end ของ เอส ที พี รุ่น Aero ครับ รุ่นนี้คือ Aero คือรุ่นสูงสุดของกลุ่ม Vibration ครับสมมติถ้าเกิด Vibration ก็มีสักสี่เบอร์สมมตินะไอ้นี่คือเบอร์สุดท้ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็น Vibration ที่น้ำหนักเบา แต่ว่าลดการสั่นสะเทือนที่ดี ตัวนี้มีผลต่อการทำให้ลำโพงที่ติดตั้งใหม่เนี่ยมันทำงานได้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น เสียงนิ่งโฟกัสดีมากขึ้น แล้วก็มีการเพิ่มตัว เอส ที พี Bypass Wave Demon ในการทำให้ เป็นฟองน้ำครับติดตรงแผงพลาสติกสีสีสีบานเนี่ยเพื่อให้ลดเสียงจากภายนอกเข้ามาเสียงรบกวนน้อยลงลำโพงทำงานดีความไพเราะของเสียงก็มากยิ่งขึ้นครับ เห็นผมเล่าไปเยอะขนาดนี้ครับหลายคนก็บอกโอ้โหมันจะมีการตัดต่อทำลายรถพังไหมไม่เลยนะครับเพราะชุดนี้เป็นชุดใหญ่มากๆหลากหลายแสนก็จริงแต่ว่ามันเป็นติดตั้งแบบปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะครับพูดง่ายๆคือเราสามารถถอดออกมาในสภาพเดิมได้หมดเช่นลำโพงเนี้ยเปลี่ยนหลายชิ้นก็จริงแต่คือลำโพงตรงรุ่น plug and play เสียบของเดิมกลับได้แน่นอนนะฮะข้อแรกครับสอง DSP Amp นะครับก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นถอดปลั๊กใหม่ออกยกแอมป์ออกเสียบปลั๊กเดิมกับระบบทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมซับวูเฟอร์เหมือนกันครับเป็นสิ่งที่ดูเพิ่มขึ้นมาจากเดิมทางด้านหลังแต่ต้องยอมรับนะว่าซับวูเฟอร์เนี่ยได้ย่าน low ที่นุ่มลึกกว่าวูฟเฟอร์แปดนิ้วอันนี้ก็ง่ายครับทริปไหนต้องการใช้พื้นที่ถอดปลั๊กมันเป็นปลั๊ก terminal แบบง่ายๆครับไม่ใช่ไขไขไขถอดจึ๊กเสร็จแล้วยกออกได้เลยนะครับถ้าอยากจะขายรถคันนี้ถอดทุกอย่างออกปุ๊บเก็บไปใช้คันใหม่หรือขายต่อก็แล้วคันนี้ก็เป็นสภาพเดิมๆแต่วันนี้เจ้าของรถคันนี้นะครับเพิ่งออกมาใหม่เนี่ยก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีแตกต่างจากสิ้นเทอมตั้งแต่วันแรกที่เขาออกรถคันนี้ครับฉะนั้นใครที่กำลังใช้เบนซ์อยู่รุ่นไหนก็แล้วแต่หรือรถยุโรปรุ่นต่างๆครับที่เราที่ Humming เนี่ยเรามีหลากหลาย solution ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานและเป็นสินค้าที่ match กับรถสไตล์ยุโรปของคุณนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นสายลึกเรื่องอุปกรณ์ครับผมไม่เน้นขายหรอกผมเน้นเรื่องอุปกรณ์ว่ารถของคุณต้องได้ของที่เจ๋งและดูดีลงตัวกับรถของคุณมากที่สุดแน่นอนครับร้านอยู่ที่ถนนเจริญครับใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe สวัสดีครับ